ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเหตุไฟไหม้กันนี้เนี่ยเป็นไม้บ่อขยะนี่ผู้ว่าลงไปเล่นะครับบ่อฝังกลบขยะบ่อที่ 4เนี่ยเพื่อตรวจสอบนะกรณีที่ไฟไหม้ดังกล่าวครับ
อืม
โดยนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตลงพื้นที่บ่อฝังกลบขยะบ่อที่ 4นะครับตรวจสอบกรณีไฟไหม้เมื่อเช้ามืดของวันเสาร์ที่ผ่านมานะเป็นบ่อประมาณ4 เซนตันเลยครับบ่อฝังกลบนะ
อืมค่ะ
มีทั้งหมด5บ่อนี่ไม้บ่อที่ 4เลยผู้ว่าแกบ่อหลังรับแจ้งเนี่ยทางเทศบาลนครภูเก็ตส่วนที่เกี่ยวข้องก็นำรถแมคโครนะครับมาขุดขยะและการนำรถฉีดน้ำเนี่ยโดยสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วแต่มีเจ้าหน้าที่เทศบาลนครภูเก็ตจัดกำลังเฝ้าระวังสังเกตการไม่มีไฟลุกอีกนะครับก็สามารถดับได้ทันท่วงทีการแก้ไขปัญหานี้จะรื้อขยะเก่ามาทำปุ๋ยนะครับและนำขยะเติมลงไปเป็นการป้องกันกลิ่นนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันนะครับมีการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับทางเทศบาลนครภูเก็ตกำลังก่อสร้างเตาเผาแห่งที่2นะครับซึ่งใช้เวลา18 เดือน
ค่ะ
จากเดิมใช้เวลา3 ปีซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้ขยะในบ่อฝังกลบไม่เพิ่มและกระลนพื้นที่โอกาสนี้นะครับฝากพี่น้องชาวภูเก็ตนักท่องเที่ยวช่วยคัดขยะก่อนทิ้งนะถังขยะเปียกขยะเองเนี่ยทำปุ๋ยหมักเนี่ยขยะเปียกนะครับอันตรายนะครับขัดแยกขยะเช่นว่าขวดสเปรย์ขวดน้ำหอมกระป๋องแก๊สนะที่มีแก๊สเพราะว่าขวดเหล่านี้นำมาทิ้งรวมมาเกิดความร้อนก็จะระเบิดบึ้มขึ้นมานะครับนะเป็นอันตรายนะครับ
อืม อ่า ระเบิดได้ ค่ะ ทางด้านรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตก็ได้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เกิดแรกประมาณตี 1ของวันที่17หรือว่าวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ได้ยินเสียงประทุของวัตถุบางอย่างก็เลยเข้ามาแล่นะในพื้นที่พบว่าประกายไฟลุกลามอย่างรวดเร็วนะพี่เบาเกลี้ยงเนี่ยเมื่อที่เห็นตอนเนี้ยค่ะก็เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนวันที่17ค่ะมีลมแรงแล้วก็หลังจากแจ้งเจ้าหน้าที่งานป้องกันได้ลงพื้นที่ก็ได้นำรถดับเพลิงพร้อมน้ำเนี่ยค่ะเข้าทำการสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามในวงกว้างนะพร้อมกับข้อสนับสนุนเครื่องจักรรถแบคโฮและก็รถน้ำจากท้องถิ่นใกล้เคียง
ครับ ครับ
และองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมาสนับสนุนด้วยค่ะ ก็ไล่ภาคส่วนได้มารวมช่วยกันนะ
ทุกปีนะเพราะว่าภัยหน้าแล้งซึ่งจะมีกรณีพันนี้เกิดขึ้นนะครับน้องดิบบินนะ
ค่ะ